ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาปั่นจักรยานที่อำเภอบางละมุงนะครับ เราจะมวนดูมาดูบรรยากาศตอนเช้าๆของพื้นที่อำเภอบางละมุงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่หน้าว่าการอำเภอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปั่นเข้าไปที่ ตลาด ของตลาดแล้วก็พื้นที่ภายในอำเภอนะครับ เพื่อจะดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราปั่นกันไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นการไฟฟ้านะครับ นี่ก็เป็นชุมชนเก่านะครับ เป็นบริเวณที่อยู่ นาเกลือนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ รถก็จะน้อยๆนะครับ รถไม่เยอะ ครับตอนนี้เราอยู่ที่สะพานนะครับ ตรงข้างหลังก็จะเป็นทะเล ทะเลอ่าวไทยนะครับ ตรง นาเกลือ นะครับ ตรงนี้เป็นนาเกลือ พื้นที่ของอำเภอบางละมุงนะครับ ก็แดดก็จะ ตอนเช้าๆนะครับ รถจะน้อยหน่อย ก็ในความเป็นจริงแล้วในพื้นที่ของ อำเภอบางละมุงที่ตั้งอยู่ของอำเภอก็จะเป็นพื้นที่การปกครองของเมืองพัทยานะครับ ซึ่งเมืองพัทยาก็จะทำการดูแล ในเขตพื้นที่เมืองพัทยานะครับ ข้างหลังตรงที่เราจะไป ข้างหลังตรงที่เราจะปั่นไปอีกนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็น ตรงช่วงที่เป็นถนนคนเดินนะครับ ในช่วงวัน หยุดหรือวันศุกร์เสาร์ช่วงมกราช่วงอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีการจัดงาน เดี๋ยวเราจะพาไปต่อเลยนะครับ เราก็ปั่นมาถึงจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสว่างบริบูรณ์นะครับ เป็นที่ อ่า หน่วยที่เขาเรียกว่ากู้ภัยของเมืองพัทยาอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ ปิดนะครับ
ครับเราก็มาถึงศาลเจ้าสว่างบริบูรณ์นะครับ เป็นศาลเจ้าที่ให้การกุศลนะครับ พร้อมกับ มีหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาด้วยนะครับ ที่นี่ยังเป็นที่เคารพบูชาของเจ้าพ่อเจ้าแม่ทาง ทางฝั่งพี่น้องเชื้อสายจีนนะครับ
แล้วก็ปั่นมาถึงตลาดสดนะครับ เป็นตลาดสด อมรนครนะครับ เป็นตลาดสดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอ บางละมุงนะครับ
นี่ก็เป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดของ อำเภอบางละมุงนะครับ ก็จะเป็น อมรนครนะครับ เป็นตลาดค้าส่งค้าปลีกนะครับ แล้วก็มี สองตลาดอยู่ติดกันเลยนะครับทำให้ตลาดแห่งเนี้ยรวมตลาดใหญ่ที่สุดของอ่าเมืองพัทยาหรือว่าอ่าบางละมุงเลยนะครับ
อีกจุดหนึ่งก็เป็น จุดของวัดสว่างฟ้านะครับ เป็นวัดพุทธนะครับ ก็จะมีข้างในมี อุโบสถที่สวยงดงามนะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวก็แวะเข้ามากราบไหว้บูชาได้นะครับ ซึ่งวัดสว่างฟ้าก็อยู่ติดถนนสุขุมวิทนั่นเองนะครับ อยู่ ในเขตของบางละมุงหรือนาเกลือนี่เองครับ ครับเราปั่นถนนเส้นนี้มาเรื่อยๆก็จะมี ซอยที่จะแวะเข้าโรงพยาบาลบางละมุงนะครับ เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี้ยก็จะเป็นตลาดใหม่นาเกลือนะครับ ก็จะมีตลาดอีกแห่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็นตลาดที่ ไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็ไปรษณีย์บางละมุงนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมผมถึงพูดทั้งนาเกลือทั้งบางละมุงทั้งพัทยา ก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ ก็คือว่า ในอำเภอเป็นอำเภอบางละมุงนะครับ แล้วก็ใน ตำบลตัวเนี้ยจะเรียกว่าเขตพื้นที่ตำบลนาเกลือนะครับ แล้วก็จะอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองพัทยานั่นเองนะครับ
ถึงแล้วนะครับ ตลาดลานโพนาเกลือเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ เป็นที่ แวะหรือเป็นที่มาของนักท่องเที่ยวที่จะมาจับจ่ายซื้ออาหารทะเลนะครับ พร้อมกับ ปิ้งย่างกินได้อย่าง ไม่ไม่ไม่แพงนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารทะเลสดๆใหม่ๆจากทะเลนั่นเองนะครับ
ตอนนี้เราก็ปั่นมาถึง สวนสาธารณะลานโพนาเกลือนะครับ ก็จะอยู่ติดกับตลาด ลานโพนาเกลือนะครับ ก็จะเป็นตลาดขายอาหารทะเล ตัวนี้จะเป็นตลาดขายอาหารทะเล หลังจากที่เรา ผ่านไปหลาย ๆ ตลาดจะเป็น อ่าพวกผักผลไม้หรือหมูอะไรก็ตามนะครับ ก็จะเป็นอาหาร อ่า ทั่วๆไป แต่ตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือ ก็จะขายเกี่ยวกับอาหารทะเลอย่างเดียวนะครับ อาหารทะเลทั้งของแห้งของสด แต่ตอนนี้เราก็มา อยู่ตรงสวนสาธารณะซึ่งอยู่ริมอยู่ข้างๆตลาดนะครับ จุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับที่มาสั่ง สั่งที่ตลาดจะมีอาหารทะเลขาย แล้วก็ปิ้งย่างให้นะครับ แล้วก็จะมีสวนสาธารณะมานั่ง กินนั่ง อ่าพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้ เกิดการท่องเที่ยว คนต่างที่มาหรือต่างพื้นที่มาก็ มาส่วนใหญ่ก็จะ มาใช้บริการเพราะเลือกอาหารทะเลได้ แล้วก็ปิ้งปิ้งย่างให้ฟรีนะครับ ก็เชิญชวนมาเที่ยวเมืองพัทยานะครับ ก็คือตรง นาเกลือนะครับ พื้นที่นาเกลือ หรือว่าอำเภอบางละมุงนี่แหละครับ เพราะว่าเมืองพัทยาครอบคลุมในการปกครองตรงเขตตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงเขตของอำเภอที่ปกครองก็จะเป็นรอบนอกของอำเภอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้ชมบรรยากาศของสวนสาธารณะตรงนี้ไป สักครู่ก่อนนะครับ แดดเช้าๆนะครับ ก็จะแรงอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ริมทะเล ครับนี่ก็คือเป็น ทะเลนะครับ จะเป็นโคลนเนาะช่วงน้ำมันลงนะครับ ก็จะเป็นโคลนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีเรือเล็กนะครับ เป็นเรือเล็กของของของชาวประมงนะครับ ที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ที่ออกทะเลนะครับ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่า นำ อาหารทะเลขึ้นมาขายณจุดบริเวณนี้นะครับ อืม นะครับ
จากเรือเลยนะฮะตักไทยยิงมาให้คนละสองพันเลยไม่ต้องลงมาหรอก
หลายท่านที่มาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ นั่งถ้าขับรถมาจากทางพัทยานะครับ เส้นนาเกลือนะครับ ก็จะวิ่งตรงมาเรื่อยๆ จะเจอต้นโพที่อยู่กลางถนนเป็นต้นโพขนาดใหญ่นะครับ นั่นก็แสดงว่าท่านมาถึงตลาดลานโพนาเกลือแล้วนั่นเองนะครับ เช้านี้เราก็พาทุกท่าน ชมโดยรอบของพื้นที่ บางละมุงหรือว่าเขตพื้นที่นาเกลือนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือติชมหรือคำแนะนำก็สามารถพูดคุยได้ หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมก็แนะนำได้นะครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ